หนูว่าหนูสิไปเอานี่มาซ้อแหมเนี่ยขนม PPFC ส่งมาให้ตาฮักแฮงค่ะเบิ่ง
บ่แฝดน้องอ้ายเขามา อ้ายก็บอกอยู่ว่าโอ้ยสิจักอิหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะสิมาเข้าดูให้ก็เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกให้ได้ อ้ายได้เว้าได้โตนะอยู่ซื่อก่อน อย่ามันอ้อแอ้หล่อแหล่อยู่นี่เดี๋ยวนี้ ตาฮัก จัดการให้แล้ว
เลาเป็นจั่งซั้นล่ะค่ะหนูว่าหนูสิมาเอานี่เนี่ยสิว่าสิไปเอาขนม PPFC มาส่งมาให้เนาะว่าสิให้เบิ่งเนาะค่ะว่ามันตาฮักเนาะบ่ได้โชว์ว่าเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะค่ะ เห็น อันหนูซิมเบิ่งเนาะค่ะมันตาฮัก มันน่ารักนะค่ะนี่ แล้วก็แซ่บแหน่นิดหนึ่ง บ่นิด
แม่น
มาก
ได้เบิ่งดูเบิ่งดู
ๆเดี๋ยวหนูแกะอยู่
หืมตาฮักแท้ หมายถึงหนูเดะบ่ได้หมายถึงขนม
วิดวิว ตบหัวแล้วก็ลูบหลัง
หยังมาตบหัวแล้วก็ลุก เอาคำของอ้ายมาใส่อีกแล้วได้
นี่ค่ะ มันหรือมันเอาเซตอันนี้เนาะค่ะนี่ค่ะ อ้ายเว้าพื้นอีหล่าแม่นล่ะ หนูหั่น
ผมสิมาสิกล้าเว้าว่าหั้นแฝดน้องผมเนี่ยก็มาว่าแต่ผมเนาะ
หนู ยืนฟังอยู่
แฝดน้องผมเนี่ยอยู่ข้างๆนี่หนีดูโอ๊ะ
เพิ่นสิเว้า
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกอยู่นี่แหละ
เพิ่นสิเว้า ไอ้หนูว่าหนูก็ยืนฟังเนาะเพราะว่าหนูอะนั่งหยิบเอาขนมเรียบร้อยแล้วหนูก็ยืนว่าเพิ่นสิเว้าต่อหรือบ่
ฮอดเข้ามาเฮ็ดให้เห็นบ่นี่เขาเจ้าเข้าใจผิดแล้วเนี่ยอย่ามาเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่นะเดี๋ยวนี้เห็นบ่เขาเจ้าเข้าใจผิดเบิดแล้วเดะโอ้หนีตาฮัก
แล้วอ้ายมัน แสดงเก่งค่ะว่ะแม่นค่ะ
อ้ายด่าให้แล้วอ้ายด่าให้แล้ว แต่มันมาเข้าดู ฮ่าๆๆมาหัวหยังหมู่เจ้าก็ดะมาหันเข้าจักสิ เข้ามาหยังดุให้บุผมก็บ่รู้คือกัน เนี่ยหมู่เจ้าก็ เข้าใจข้อยผิดเลยเห็นบ่ ข้อยสมาสิกล้าเว้าแบบนั้น นี่ล่ะเที่ยวเข้าเที่ยวออก บักอันนี้ก็ดาย หมอนี่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ โพดโพ
แล้วเนี่ย แม่นค่ะ แซ่บ พี่ FC มันฟัง น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณ เป็นบอกคะหรือคน
แค่อยากอยู่กับเจ้าจนแก่เฒ่าเป็นตายายบอกเลยหัวใจบ่เคยมีไผนอกจากเธอแค่เพียงครั้งเดียวก็เฮ็ดให้อ้ายไปฝันละเมอ แต่งเพลงแต่งไว้แต่งไว้แต่งไว้ แต่งไว้ให้ละเล็กละน้อย พอได้พอเต็มเพลง อีหล่าร้องจักครึ่งเพลงแหน่เพิ่นว่าน่ะ
แม่นค่ะ แซ่บ
แต่งจบยังโอ้ยังครับยังครับ หาแต่คิดออก บ่จักมื้อ ลงไว้ซื่อครับ เดี๋ยวแบบมีอารมณ์ แบบฟีลมันมาแล้วมันสิแต่งต่อไปเอง
คิดฮอดหล้าคำแพงแรงแรงเพิ่นว่าโอ้คิด ค่ะ
แม่นครับคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดอีหลี
ขอบคุณสำหรับกล่องของขวัญ <chuckles>
อยากฟังปิยฉัตรร้องเพลงจ้าเพิ่นว่า
เด้เพิ่นก็ว่า เอาไอ้เขตร้องเพลงให้ฟังแหน่
โอ้
มื้อ
แม่นบ่บุแต่อันนี้อีหลี
หนูบ่ได้ เอาอีหลีนี่แต่หนูหั้นบ่ได้มาร้องเพลงค่ะมื้อนี้ มาเข้านำอ้ายซื่อๆค่ะมา
มาเข้านำอ้ายหยังอ้ายนี่ล่ะสิเข้ากับน้อง เข้ากล้องกับน้อง
อีหล่ากินนมรสเดียวกับลูกชายเลยแม่นบ่คะ พ่อมดรสช็อกโกแลตค่ะบ่ได้นั่นเด้ บ่ได้โฆษณาเดะนี่ค่ะบ่ได้โฆษณา แต่ว่าอิหยังสิเบิดก่อนเข้าใจบ่คะอิหยังสิเบิดก่อนหลอดนี่เพก่อนค่ะหลอดนี่เพก่อน
ผมบ่รสจืดครับ เห็นบ่มีนมกับมีนมยี่ห้อเดียวกันพร้อมเดะเอ้ย บ่ทันอินติลูกเขตยังครับยัง
เอา มักกินนุ่มติคะ
ฮะ
มักกินนุ่มติคะ
เอาอยู่ห้องก็มีซื้อมาไว้ตลอด
ติคะ
ที่จริงอ้ายบ่ได้มักกินนมเดะรู้บ่อ้ายมักกินหยัง
มักกินอิหยังคะ
กินหยังก็ได้ที่มีหนูอยู่นำ
อ่านคอมเมนต์บ่ทันค่ะจังแม่นเพิ่นคักอ้ายเขตแม่นคักๆเลยค่ะ
อิหยังมาตรงมาตาอิหยังบ่เจ้า
<chuckles> อย่า
สิมาพาพงพำพามอิหยังก็อยู่นี่ ข้อยบ่ได้เล่นตลกอิหยังข้อยเว้าอีหลี
ตายละ
หิ้วๆหิ้วๆอีหล่ะ
ที่มันกินเถอะเนาะค่ะ พออิ่มก็อิ่มท้อ ลูกท่านผู้ชมเพิ่นว่าพออิ่มก็อิ่มแหน่เพิ่นว่า เนาะ
อ๋อถึงอ้ายสิกินหลายแต่หัวใจก็มีแต่เจ้าเด้อ
คนละอันละอ้าย
เอ้าเนี่ยอ้ายกินหลายแต่อ้ายบ่หลายใจเดะ
กินหลายกับหลายใจมันบ่เกี่ยวกันเดะ
เกี่ยว
บ่เกี่ยวค่ะ ตายตายตายหลายรอบล่ะกูอิ่มว่ะ สีหยังนี่ ท่านผู้ชมสีหยังนี่สีชมพูเด้อนี่
หือ
เห็นอยู่บ่นี่คะสีชมพู ถามซื่อๆค่ะบ่ได้มีหยัง <chuckles>
กินหลายแต่บ่อ้วนโอ้ผมกินหลายครับกินช้างได้3ตัวพู้นล่ะ
สีชมพูจ้ะแม่นค่ะ สีชมพูเพราะช่วงนี้มีความรักอยู่ค่ะ อันนี้สีเหลืองค่ะ
วิดวิว
อิหยัง มาวิดเวียนนำหนูเฮ็ดหยังคะ
จิกกะแด่วซั่นน่ะ
อือ มีความรักว่าซั้นว่ะ มันหลายปานนั้นติคะไอ้เค
โลหนึ่งนี่แหละ
บ่ค่ะ โลหนึ่งนี่ไกลปาน
โลเดียวเอง
โลหนึ่งนี่ไกลปานใดคะ
ฮะ
โลหนึ่งนี่ไกลปานใด
บ่ไกล
บ่ค่ะ
นะ
ไส้มันค่ะไส้มันนี่ไส้
เพิ่นบอกว่าร้องเพลงมนต์รักลูกทุ่งให้ฟังแหน่ว่าซั่น มนต์รักลูกทุ่งมันขึ้นว่าอิหยังวะหอมแม่นบ่ หอม หอมแม่นบ่ หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแล้งครึ้มลงมา บ่ได้บ่ได้บ่
<laughs> โอ๊ยแล้วเนี่ย ว่าดูแล้วแน่ อี เหลือจักปีล่ะ เหลืออยู่ประมาณ2 ปีค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ไปกะ2 ปี
พี่อิหยังเนี่ย หมูกระทะเนี่ย พี่ทูบอลบ่ หอมเอยหอมดอกกฐินผมรู้อยู่
สวัสดี
ผมอยากลองหอมดอกผักขะแยงซื่อนี่ล่ะ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบอีกค่ะ
สวัสดีครับพี่เกศสวัสดีครับอีหล่าใส่เสื้อสวยจัง บ่แม่นเสื้องามเดะครับผม คนน่ะงาม
สิว่าเจ้าของงาม
เอ้า เพิ่นบอกว่า หนูน่ะใส่เสื้องามอ้ายก็เลยว่าบ่แม่นมันบ่ได้อยู่ที่เสื้อ
บ่เพิ่นว่าอ้าย
เอ้าตัวนี้แหมสิมาเถียงหยังก็เดี๋ยวนี้ ผักขะแยงไปแกงหน่อไม้พู้น <laughs> เออ
พี่การกับแม่จอยเพิ่นว่าสิพากันไปกินข้าวบ่นี่
ฮะ
เพิ่นว่าจบไลฟ์สองล้านนี่สิพากันไปกินข้าวเพิ่นว่า อยากได้เสื้อคนที่บ่ถูกฮักแม่นบ่คะ เสื้อบ้านปิยเขตน่ะบ่คะ
รอรอบสองครับรอบสองรอรอบสองเนาะครับ
ดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้เคเชียร์แมนยูแม่นบ่คะ ทั้งเสื้อเด็กหงส์ของปิยฉัตร เสื้อที่หนูใส่นี่บ่คะพี่ๆ FC เพิ่นซื้อมาให้หนูค่ะหนูบ่ได้ซื้อ
เอ้าหนูว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูนี่อ้ายสิเลือกหยังเอ้า
อ้ายเลือกหนู
กูบ่ได้เล่นซ้ำโอ้
เอาใหม่ค่ะ
บ่เครียดแล้ว
<chuckles> หนูเว้าหยอก แม่สั่ง
ว่าหันเผลอเว้าคำอันหยาบออกไปขอโทษด้วยครับผม
พ่อ สาวเพิ่นว่าโอ้ได้เลยค่ะแม่ เลือกอีหล่า <laughs>
เฮ้ย
ว้ายค่ะ เชียร์ลิเวอร์พูลเพิ่นว่า
อันนี้คือหยังเอ้า
โปรโมตค่ะ
บ่ อันนี้คือโฟร์มดแม่นบ่ โฟร์มดอะคือนมแต่ฮักของผมอะคือน้องครับ
วิดวิวให้เราแหน่ค่ะ ส่องเบิ่งข้างบ้านซื่อๆค่ะ
ฮิวฮิววิดวิวงอ มางองออิหยังของเจ้าอยู่นี่
น้องอิมพี่หวานบ่ไหวแล้วเนาะ
งอหิวอันนี้ได้อยู่เพิ่นว่า อ้ายมักแมนยูแต่เลือกลิเวอร์พูลบ่ครับบ่เลือกคือเก่า
ตายหลายรอบแล้วค่ะ
อัน ฟุตบอลก็ส่วนฟุตบอลครับเข้ากันบ่ได้เข้ากันบ่ได้เข้ากันบ่ได้ต้องเป็นศัตรูกันเท่านั้น
ติคะ
แต่ผมสิดึงน้องมาเชียร์แมนยูให้ได้ แต่อ้ายทำใจเชียร์ลิเวอร์พูลบ่ได้อีหลี
หนูก็ทำใจเชียร์แมนยูบ่ได้อีหลีค่ะ
บ่แม่นหนูเชียร์แมนยูได้
บ่ค่ะ
เชื่ออ้ายหนูบ่ได้ลองซื่อ
บ่ค่ะ
อีหลี
บ่ เขาเป็นคนฮักเดียวใจเดียว ฮักผู้ใดก็ฮักผู้นั้น
ฮักไผบัดนี้
ฮักอ้าย โอ้อิหยังมานี่ก่อนค่ะ
โอ้อยากฮ้องแรงๆเด้เปิดประตูไว้ซื่อเด้อ จุกรูสิกเดว
ตายเพิ่นว่า โอ๊ยตายแล้วเพิ่นว่า
ไลฟ์ถึงกี่ทุ่มคะโอ้ไลฟ์เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวจักหน่อยหนูก็ขอตัวไปเฮ็ดการบ้านค่ะ สิมาใส่เพราะอิหยัง คนก็มีการบงการบ้าน
จักหน่อยอีกประมาณพู้นล่ะครับเกือบชั่วโมงพู้นล่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็คุยกับอ้ายต่อไปเนาะค่ะ
โอ้แล้วโลด
อิหยังสิมาแล้ว
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ